ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนเพจตะกร้อโนเนมนะครับแล้วก็ทักทาย เอฟ ซี ทางช่องทาง YouTube ตะกร้อโนเนม ชาแนล นะครับคู่ในรายการนะครับค่ำคืนนี้ครับสนามสี่นักเรียนหกสิบสี่นะครับ เป็นตะแก้วตะกร้อแลกข้ามหัวแป้นะครับเสื้อแดงหน้าซ้ายครับลิทเจโมครับฝั่งนู้นถอดเสื้อครับน้องเมืองใต้ด่วนเทพรักษ์ นะครับดูตัวคุมครับ เรียกว่าคู่หูรู้ใจทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตัวยกนะครับ มาดูความคมครับ วัยรุ่นครับกับความเก๋าครับฝั่งนี้ครับลิทเจโมครับ ได้ความเก๋าครับ เสิร์ฟได้หมดครับ ชิง ห้าพัน บาทครับคู่นี้ดูครับน้องเมือง ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ เอาครับฤทธิ์ เอาครับ ฤทธิ์เจโม ไหลมาครับ เอาครับฤทธิ์เจโมครับดึงราคาอยู่ครับ ครับปล่อยหนึ่งแต้มครับ ครับ เอาครับหน้าขวาครับโด่งออกไปโด่ง หยอด ลากเองครับน้องเมือง หยอดคืน เอาครับเอาครับ ยังไง ไผ่ยกสวย สองต่อศูนย์ครับเอาครับมีราคาให้เล่นหรือเปล่าครับลิทเจโมมองหาครับ สองต่อศูนย์ครับเทพรักษ์ครับได้เสิร์ฟครับ เอาละครับ เสมอครับ ปล่อยสองแต้มครับยังไม่จับครับฝั่งนู้น ดูครับ สไตล์การเล่นของลิเจโมครับ คือเรื่องปกติครับอยู่ที่ว่าจะดึงเอาอยู่หรือไม่อยู่แค่นั้นเองนะครับ บางทีก็ดึงจนขาดนะครับ สองต่อศูนย์นะครับ เอาเปลี่ยนส่งนะครับ แต้ม แต้มตามนะครับ <laughs> ราคาต่อนะครับ
หลบเลยหลบเลยครับหลบกล้องเลยครับ
เอายกไปไหนครับ แต้มแรกมาแล้วครับ หนึ่งต่อสองครับ โป่งไหมครับเอาครับน้องเมืองเปิด ดูครับไผ่ยก โอ้ยกสวยครับ ล้นมานะครับ เบรกไม่อยู่ครับ ฝ่าน้องเมืองครับสกอร์เท่ากันนะครับ อ๋อต้องต่อเก็บแล้วครับ ไม่ได้ครับ ออนมิจฉาชีพนะครับเอา ดูครับน้องเมือง สกันดาวร้ายนะครับ ไม่เข้าสนามแล้ว สองเท่านะครับ ไผ่เสิร์ฟมาช่องกลางนะครับดูนิก ตีไป ดูครับไหลมา ครับริชเจโม แต่ข้ามไปก่อนครับ ดูครับไผ่ไหลใหม่ครับน้องเมืองล้นมา เอาครับเมืองเปิดได้ครับ น่าจะหาลูกนี้เรียบร้อยครับ เป็นแต้มใต้ด่วนเทพรักษ์ครับวัยรุ่น เทพรักษ์ครับสวัสดีน้องกระติ๊บครับ สวัสดีคุณอะไรยูซุป มิงกระบานะครับสวัสดีคุณชันชัยด้วยครับ น้องนิก ล้นนะครับ เอาครับพายไหลมาล้นหรือเปล่าล้นนะครับ โอ้ตะก็เดียวโอ้โหเอาหัวดันไปครับ กดมา แต้ม วัยรุ่นได้แต้มครับ
เออ เชือกเชือกอยากเล่นดิ
เอาครับ ยังมีช่วงให้ ตลาดหุ้นครับไม่มีนะครับ สวัสดีน้องเฟรมนะครับสวัสดีครับพี่หลังนะครับอยู่ไหนเอ่ยวันนี้สนามไหนเนาะ ไม่มีเหลี่ยมขี้เกียจเข้าไปอ๋อขานอก นอกรายการ เยอะเลย ต้องมาออกกำลังกายบ้างครับ เกมเสิร์ฟ เทพรักษ์ครับ สี่ต่อสองครับครับ เปิดด้วยหัวครับ ยกห่างครับ
พี่เฮ้ยแล้วถ้าพี่หลบเลยดีไหมวะ เนาะถ้าลูกอย่างนี้เปิดทันนะ ไม่แล้วเดี๋ยวเปิดทิ้งแล้ว ลูกล้นมาเข้าไปเอาเลยไม่เอาแล้ว
สองต่อสี่ครับน้องนิกศรีนครินทร์ครับเสิร์ฟครับ สองต่อสี่ตัดหยอดครับเอาละน้องเมืองเปิดได้หลังเท้ายังไง เอามาพอดีเลยครับเก็บได้ ตีแก้ครับยกข่างแล้วเอา ยังไง เอออาชิเห็นอาชิแล้วลืมเลยเนี่ยเก เดี่ยวกับยูนเนาะ โอ้พอดียูนก็กลับจากงานศพด้วยครับลืมไปเลย สามต่อสี่ครับเอาน้องนิกเสิร์ฟต่อนะครับตัดยอดครับ ดูครับพายยกมาน้องเมืองตี นี่ครับลูกนี้ทีเด็ดเขานะครับ สะบัดขวาไล่เส้นครับ สวัสดีน้องตีนะครับ สงกรานต์กลับบ้านหรือเปล่าน้อง เอาครับไผ่เสิร์ฟมาช่องกลางครับน้องน้องน้องนิก ดันไปครับลิสุลินนะครับติดเกี่ยว มาครับดูน้องเมือง วัยรุ่นโอ้โห ครับ เอาแล้วครับ เกี่ยวได้ก็ต้องเป็นแต้มครับทีมงานใต้ด่วนเทพรักษ์ครับ ห้าต่อสามนะครับ ลงหลัง
ย่างไปบนมือ จำไม่ฟาดหัวพี่พี่โฟเลย
เอาครับอย่างนี้ก็ติดเกี่ยวนะครับไหลเข้ามาใหม่เอา ล้นนะครับ ฝ่าน้องเมืองครับ อือหือยกผิดพลาดครับ
ถอยยาวมันถอยยาวเนาะ ได้โยนนะ
เรียนทรงครับ เกมเสิร์ฟเจ้าบ้านครับ สามต่อห้า ช่องกลางครับ โอ้โหแหวกออกครับ
โอ้ โมแมนมือนะ อยู่บนประตูน่ะ ไปเปิดไฟห้องน้ำไปเขาแน่นอนประตู มีคนเข่าอยู่มีคน
สี่ต่อห้าครับเอาครับหน้าซ้ายตัวยก ยกมา ยกห่างครับ เปลี่ยนส่งนะครับ วัยรุ่นเทพรักษ์ครับได้เสิร์ฟนะครับห้าต่อสี่นะครับ คนละทีมงานกับวัยรุ่นติดฟิล์มนะครับ ชุดนี้เป็นใต้ด่วนเทพรักษ์นะครับ
ถ้าเราตีสามแม่งติดหมด
เรียนทรงครับสี่ต่อห้า เอาครับนิกเข้าช่องกลางครับไผ่ สไลด์เอายกไม่ดี เอาครับไปไหนนิกยกขึ้นมา ล้นไปนะครับโอ้เซเหมือนกันครับเอายังไงครับ ลูกนี้ยังติดน้องนิก เอาครับริสลินหันหลังให้คู่ต่อสู้ โอ้โห โอ้หันหน้ายังไม่อยากจะลงครับหันหลังมงครับ ยกไม่ได้ครับเอาครับ ห้าต่อสี่ครับสกอร์เดิม ยกหลังครับ เปิดด้วยหัว การไปครับ เกี่ยวได้ครับ เอาครับฤทธิ์สุรินทร์โอ้ยไปดักเอาก่อนครับ
ไม่ออกไม่ออก
อยู่ลำปางแล้วครับพี่ร้อนมากโอ้โอ้ ลางานยาวเลยเหรอน้องเอ้ย หกต่อสี่ครับ ไผ่เทพรักษ์ครับ ง่ายขวาน้องนี้ ดูครับ ลิสุลินกดไม่เหลือลูกนี้
เมื่อกี้มันไม่ออก
เอาครับมวยแก่อายุเยอะแล้วครับ เตะไปก็ดึงเกมไปครับเหนื่อยครับไม่ใช่อะไรแล้ว
เราลูกแก้นี่เราเอาลูกนั่นอย่างเดียว
สวัสดีน้องทัศน์นะครับ น้องทัศน์ท่าทางจะบวกไปเยอะครับรีบกลับนะ
จะไม่เอาแล้วนะกะว่าอย่างไรไอ้นี่ก็รองก็เลยขึ้นแล้ว
เออขึ้นแล้วมันก็ไปอยู่นู่นมันเลยไม่
สวัสดีคุณประสิทธิ์นะครับ ซุ้มเพชรอุดมทรัพย์นะครับทักทายนะครับ
จังหวะ เบิ่งก่อน
สี่ต่อหก ช่องกลางครับเมืองเปิดดูว่าไผ่ ช่องเดิมครับติดซ้ายตรงนี้ไหลขึ้นไป ฤทธิ์สุรินทร์โอ้ตีเหลี่ยมนี้ครับ เหลี่ยมเก๋าครับลูกนี้ สวัสดีซุ้มสุรศักดิ์พม่าลีลานะครับสวัสดีคุณโชคชัยก่อเหงครับ ห้าต่อหกครับ แทงด้านซ้ายครับไผ่ไหลเข้ามาโอ้ยกสวยครับ
มันไปทางนี้เนี่ย
เปลี่ยนส่งนะครับหกต่อห้า คู่นี้เป็นคู่ในรายการนะครับ ตัดยอดครับลิสุรินเปิดไม่ออกโอ้แต่ก็เดียว โอ้โห ทำเสียเองนะครับ เจ็ดต่อห้าครับเอาครับไผ่เสิร์ฟต่อครับ เอาครับริดเปิดหัว ห่างนะครับ ตีไปหลังครับ สวัสดีคุณธวัชชัยน้อยนะครับสวัสดีคุณสราวุธนะครับ
ไอ้แต้มตามเสมอเสิร์ฟเนี่ยอะไรเนี่ย
ห้าต่อเจ็ดนะครับ ตัดยอดครับเอาเมืองเปิด ไผ่ไหลสวยครับลูกนี้ ยังได้อยู่ครับ หยอดอะไรครับลูกนี้ ดูครับจังหวะโหดติดแง่งแล้วครับเอา เอาครับเมือง ลากอยู่ครับ หยอดครับ โอ้โหยกแล้วก็ไม่ปล่อยครับ โอ้โห แล้วก็เวทแบบนี้ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
นู่น
เล็ดมงแค่นี้ไว้
เปิดทิ้งเลย
แปดต่อห้าครับ ไผ่ตัด ซ้ายมาครับ นิกดันไป อ่าครับดักทางถูกแล้วครับล้นมาครับ ลิดเปิดมาครับ ยกห่างแล้วครับแบบนี้ตีไม่ลงครับ หยอดครับ อ่าได้แต้ม ยกห่างครับตอนนี้ เก้าต่อห้าแล้วครับ เอาครับ
ไปหาตัวทำได้แต้มตลอดแต่ตัวยกบ้าหรือเปล่า
เล่นรวนไปเองนะครับฝั่งนี้นะครับ
ยกมือเข้าข้ามหัวตัวทำเลยดิ
ตีตีไปหาตัวทำได้แต้มตลอด
ตัวยกมันดีนะพี่ตีแต่มันไม่ลงง่ายๆนะ พี่ต้องลงกลางแล้วมันก็เลี้ยว
ตัวยกดีตีแก้ไปไม่ลงต้องตีตัวทำ
เดินมาเอาเปรลองไม่
พี่ได้แต้มไหมแล้วพี่ได้แต้ม
แปดห้า
แปดเหรอ
เจ็ดห้า เนี่ยแปดห้า
อ๋อแต้มเพิ่งแปดต่อห้านะครับ เอาครับไผ่เสิร์ฟ เอาครับเอาหล่นไปครับโอ้ลิฟเปิดไม่ดียังไง โอ้ยดูครับความเด็ดขาดครับต้องอยู่ที่น้องเมืองครับ เอาเก้าต่อห้าครับ
ใช่ใช่เสียงไม่ดี นี่ก็ได้เตะดิ ตีหน่อย เตะกับใคร
เอาครับเสิร์ฟต่อครับวัยรุ่น
แป้งบ่
เก้าต่อห้าครับ ไปจี้ซ้ายครับเอาครับลิฟเปิด กว่าจะยกเข้าครับ กว่าจะยกเข้านี่เสียไปสามแต้ม
ตัวทำตัวทำ
เออเสิร์ฟเสิร์ฟทำเขาเปิดได้ก็ให้เขาเปิดไป
ห้าต่อเก้าครับดูน้องนิกเสิร์ฟ เสิร์ฟออกเลยครับเอาละครับตะกร้อไม่ซ้อมด้วยครับ ตัวทำไม่เด็ดขาดครับเอา ถามพี่ลิศแรก แรกข้ามหัวแปรกับ ตีบไหมครับตีบ เอากับฟิวยก ธวัชชัยน้อยนี่คือเฟสตีบเลยใช่ไหมเนี่ย
หลีไปเลยเลยยักบาทแต่กี่รอดก็รอดแต่กี่ก็รอดตอนนี้ทีนี้ไม่ได้เลยยักบาทเลย
อ้าวครับทำเสียอีกครับ
เล่นก็โดนอยู่เล่นนี้ไม่น่ารอดน่าจะแก้ดูนะ
ลิศน่าจะไม่พื้นน่าจะไม่ถึงตีบนะน่าจะอยู่ที่นักกบน่าจะ ระดับนักกบนี่ได้นะครับ นักกบกับฟิวเนี่ย
แผล
สิบต่อห้าครับโอ้โหค่อนข้างห่างครับเอาครับเติมยอดเอาครับนิกก็ไม่ได้ซ้อมดูครับยก
ลื่นกันนี้ คนอื่นยกนะ ก็อยากยกมันเลย
ขาดขาดเกินเกิน
ยกให้มัน
ยังได้อยู่วัยรุ่น
ยาก
โอ้โห
วัดเบียดก็เบียด กำลัง เฮ้ยสี่รองสองร้อย ไม่หน่อยใช้ พอตีเดียว
ห้าต่อสิบโอ้ดูดิครับ
เซตสองไอ้แรกเสิร์ฟ
โอ้โหเวทนี้ครับไม่น่า
โดนเซตเดียวแพ้เดียว อะ
น่าจะคุมเกมได้ครับ ใช่ครับโอเคครับ
บางทุนห้าสี่ไง
เดี๋ยวผมลองถามให้นะครับเตะที่ไหนครับ
เลยวันนี้ได้สี่ร้อยเต็มเต็ม สาย ลองหาสี่
ดูลักษณะแล้วน่าจะเตะ
สี่ร้อยวันนี้มาลองสี่ร้อยหนึ่ง
สัมภวุฒิหรือเปล่าครับ
บางทุนเหรอดิไม่มีเสีย
ถ้าก็สู้นะครับมีราคานะครับสัมภวุฒินะครับ
กินกับเจ้า
แต่สนามนี้ก็วันพุธก็ ขานอกประปรายนะครับ
ข้ามหัว
ถ้าจะซ้อมสนุกนะครับมีเดิมพันนิดหน่อยครับขานอกพอได้เล่นนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ
หมกจอนตีหาย
แต่ถ้าจะจัดหนักๆครับก็ต้องสนาม
ผมเมื่อนั้นผู้ใดโยกวะ
คนเยอะๆหน่อยครับ
อ๋อเพ่พม่า อุ้มโยกหายมัน เพ่อะไรเพ่ผู้ใด
แพ้ตีเลย ตียังไง
ที่ว่าอุ้มโยกแต่ที่ใดบุ
เพราะว่าตีตีแข็งแรงกว่าไง
ผมก็สถิตมันนะ อันนั้นก็ไผ
สิบต่อห้าครับ
ผู้นั้นเลยเฮ้ย
ตัดยอดครับ ดูครับนิก
กินมาได้ไงวะ
ล้นเลยครับอ๋อไทย ยกไปไหน
แพ้ทางมันเหรอ
อ่าครับแก้ข้ามมาครับ
มาดีสู้เขาไม่ได้ดิ เฮ้ย
เกี่ยวได้ครับ เอาครับน้องนิกว่าไงยกได้ไหมห่างอยู่ครับ เอาครับ ตีบยกให้จ่อย ตีบยกให้จ่อยก็ได้สู้นะครับแต่ว่าพี่จ่อยแกเตะกลางคืนไม่เห็นไฟ
ห้าสิบเหรอ
ได้หมดครับได้หมดครับนี่แผลไหนเอ่ย ได้หมดครับ อ๋อสนามใช่ไหมพูดถึงสนามใช่ไหม
อยู่ที่ห้องไง มาดูกัน มาขายของยังไม่หมดอ่ะ
ธวัชชัยน้อยเป็นเพื่อนกับผมหรือเปล่าเอ่อเฟซหลังเมกานะครับหรือว่าหรือไม่ก็แอดมินหลังเมกานะครับสองเฟซนี้ครับเพราะว่าเพจนี้เพจนี้ไม่ได้รับแชทนะครับ
หม่ำแกไม่กิน
ห้าต่อสิบ
เคี้ยวไม่ไหวแล้วตอนนี้อิ่มไปหมดแล้ว
โอ้ห่างแล้วครับ
แต้มนะ
ยังไงดูน้องนิกยกได้ไหมแต่ก็อ่อนซ้อม
ตีเข้าไป
โอ้โหฟาวนะครับแต่ก็อ่อนซ้อมนะครับสวัสดีน้องนิวจองโต๊ะนะครับ
เบรกไม่อยู่โดนเสาเลย
ชันนินแบงค์น้องแบงค์
โดนปูนล่างเลยเบรกไม่อยู่
น้องแบงค์ไม่มาเดินสายกับพี่ทัศน์เลยนะพี่ทัศน์ กวาดเงินไปนะครับกลับบ้านไปแล้วนะครับ สวัสดีคุณสุรเดชนะครับ สิบต่อห้าครับต้องล็อกสกอร์นี้ไว้ก่อนนะครับอย่าให้ขึ้นแท่นนะครับดูครับริชเจโม เรียกขานอกสรุปแล้วยังไง เอาครับยังติดแง่งอยู่ ไปไหน ไม่ได้ครับขึ้นแท่นแล้วนะครับเอาครับดึงไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ครับ ฝั่งโน้นนี่ปริ่มจะเกมแล้วนะครับ
แก้เลยแก้เลย แก้เลยพี่แก้เลยห้ามหนีนะ เมื่อกี้ว่าอะไรมันต้องตามแก
พงศกรการสัมภวุฒิต้องเปลี่ยนกรรมการมีปัญหาเรื่องลูก
หนีไม่ได้แล้วเลยเนี่ย
ออกหลายรอบแล้วครับแกมองไม่ทันนะครับอ๋อ
ปล่อย
ฝาดำใช่ไหม
ปล่อยแล้วเอาไม่อยู่ ดูเกมกับว่าได้ว่าขี้อะไร แต่หนีไม่ได้
ยังไง โอ้โห ตะกร้อเกมนะครับ ได้ห้าแต้มครับลิสุรินนะครับดึงจนขาดนะครับ
แก้ ต้องแก้ข้างในก็ต้องแก้ไปก่อนข้างนอกค่อยว่ากันเพราะมันราคาต่อ
เอาละครับตัดคลิปไปก่อนนะผมช่องทาง
ต้องแก้ข้างใน
YouTube นะครับ